คุณอนุทิน ต้องมีคุณเนวิน คุณเนวิน ต้องมีคุณอนุทิน แล้วสรุปแล้วเนี่ย มันยังจะต้องมีกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่า และลึกๆเนี่ย มีคนบอกว่าคุณเนวินเนี่ยเหมือนกับจะเป็นผู้จัดการรัฐบาล กำกับบริหารจัดการทุกเรื่อง เขาบอกว่าเผลอๆนายก ก็อยู่ในการกำกับของคุณเนวิน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมาพูดกันไป แต่เรื่องของคุณธรรมนัสอันนี้เพิ่งมาที่หลัง เขาอาจจะไม่ได้เป็นบัดดี้กัน แต่มากันเป็นเรื่องเฉพาะกิจของการเป็นรัฐบาล เดี๋ยวมาดูกันว่า ทั้งหมดเหล่านี้ จะเป็นสมการการเมืองกันได้ตลอดไปไหม และ จะอยู่กันร่วมกันเป็นรัฐบาลจนกระทั่งถึงรัฐบาลหน้าหรือเปล่า ผมเริ่มจาก คุณอนุทินกับคุณเนวิน ต้องยอมรับกันว่าคู่นี้เป็นบัดดี้กัน ลึกๆเนี่ย ผมว่าคุณอนุทินมีของบางอย่าง ที่คุณเนวินไม่มี และคุณเนวินเนี่ย ก็มีของบางอย่าง ที่คุณอนุทินไม่มี เมื่อเอามารวมกันแล้วจึงกลายเป็นว่าสองคนนั้นมีของแข็งที่จะไปด้วยกันได้ เอาล่ะ เราก็มาดูกันว่า ความจริงเนี่ยผมเคยพูดมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่า คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีบารมี มีความพร้อมในตัวในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์ความสำเร็จในชีวิตประสบการณ์ทางการเมืองร้อยแปดพันประการ เหล่านี้เราเรียกว่ามีความพร้อม เราสังเกตดูคนที่มีบารมีและมีความพร้อมเนี่ยเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยตัวเอง เช่น พลเอกเปรม พลเอกประยุทธ์ คุณชวน คุณอภิสิทธิ์คุณทักษิณ คนเหล่านี้ก็ต้องถือว่า เขามีความพร้อมมีบารมีแม้จะไม่ได้ครบถ้วนเหมือนคนบางคน แต่ถือว่ามีความพร้อมในบางส่วนบางอย่างที่เป็นจุดแข็งของเขาที่เขาเรียกกันว่าเป็นดาวฤกษ์ มีแสงในตัวของตัวเอง แต่คนบางคนเนี่ย มันเป็นเพียงดาวเคราะห์ เช่น คุณยิ่งลักษณ์ คุณเศรษฐาคุณสมชาย หรือคุณอุ๊งอิ๊งล่าสุดเนี่ย คนเหล่านี้ไม่ได้มีแสงเหมือนดาวฤกษ์ในตัว เป็นเพียงดาวเคราะห์ต้องอาศัยแสงของคุณทักษิณหรืออาศัยคนอื่น จึงทำให้มีแสงและเป็นนายกรัฐมนตรีได้ คุณอนุทินก็ในทำนองเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดี แต่เขาไม่ใช่ดาวฤกษ์ เขาเป็นดาวเคราะห์ที่ต้องอาศัยแสงของคนอื่น ที่แล้วมาถ้าเราจะสังเกตบทบาททางการเมืองของเขาเนี่ย เขาเป็นเพียงพระรอง ยังไม่เคยเป็นพระเอกด้วยตัวของเขาเอง และการเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาก็ไม่ใช่ดาวฤกษ์ในพรรค ดาวฤกษ์ในพรรคจริงๆคือคุณเนวิน แต่คุณเนวิน ด้วยภาพลักษณ์ อาจจะไม่เหมาะในการเป็น หัวหน้าพรรคจึงต้องเอาคุณอนุทินมาเนี่ยว่าเป็นหัวหน้าพรรค เขาเป็นคนกลางๆเป็นคนเรียบเรียบไม่มีศัตรูอะไรกับใครเท่าไหร่เหมือนคุณชวนต้องมีเสนันคุณอภิสิทธิ์ต้องมีคุณสุเทพ พลเอกประยุทธ์ ต้องมีพลเอกประวิตร แปลว่า พลเอกประยุทธ์แม้ว่าจะมีบารมีมีความพร้อมแต่มันก็ต้องมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยกำกับในเรื่องการเมืองบางเรื่องบางสิ่งแต่ภาพและบารมีของพลเอกประยุทธ์ได้ คุณอนุทิน ถ้าจะว่าไปแล้วทำงานการเมืองก็งั้นๆแหละ ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นที่เปรี้ยงปร้างชนิดที่ว่าโดนใจพี่น้องประชาชนชนิดว่าเป็นดาวเด่น ทั้งการพูดจาการปราศัยการทำงานเนื้องานผลงานที่เป็นชิ้นเด่นๆของเขาเลยเนี่ย ยังไม่มี แต่เขาอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่มีสสภายใต้กำกับของคุณเนวินทั้งคู่เอามาแพ็คแล้วก็ไปด้วยกัน พูดกันตรงๆคุณอนุทินอยู่ใต้ปีกของคุณเนวินมาโดยตลอด รู้สึกอะไรไหม ผมว่าเขาไม่รู้สึกอะไร เพราะต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า ในสถานการณ์นั้นในสถานการณ์นี้ต้องพึ่งพาอาศัยและไปด้วยกัน ขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ แต่อย่าลืมนะครับ วันนี้ คุณอนุทิน เป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคซุกอยู่ใต้ปีกของใครก็พอได้ แต่คนเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันใหญ่ มันมีบารมีของตำแหน่ง พอไปทำตัวซุกอยู่ใต้ปีก หรือให้คนอื่นกำกับตัวเองในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือล้วงลูกเข้าไปทุกเรื่อง คุณคิดดูสิครับ คุณอนุทิน จะรู้สึกอย่างไร ใหม่ๆอาจจะพอได้พอทนได้ พอรับได้ แต่ ทำไมมึงมายุ่งกับกูทุกเรื่องวะ ทำไมต้องมากำกับกูทุกเรื่องวะ กูเป็นนายกรัฐมนตรี เหมือนกันถ้าเราจะสังเกต พลเอกประยุทธ์ ใหม่ๆก็ยอมพลเอกประวิตรทุกอย่าง ไม่ถึงขนาดอยู่ใต้ปีกหรอก แต่พลเอกประวิตรคุมทางด้านการเมืองคุมทางด้านพรรคพลังประชารัฐคุมทางด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่มันนานวันเข้านานวันเข้าไอ้นู่นก็สั่งไอ้นี่ก็ขอไอ้นั่นก็บอกไอ้นี่ก็มากำกับ หืม มันชักมากไปหรือเปล่า ท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าในที่สุดสองคนก็ต้องมีอันเป็นไปแล้วก็แยกทางกันเดิน ความรู้สึกทั้งลูกน้องบริษัทบริวารมันก็เริ่มแบ่งแยกแล้วก็แตกทัพไม่แตกก็เหมือนแตกคุณอนุทินก็จะไปในทำนองนั้น ก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ย ทำไมเราจะต้องให้คนอื่นมากำกับ เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นนายกรัฐมนตรี ลูกน้องก็มีพรรคพวกก็มีไปไปมามาแต่ละฝักแต่ละฝ่ายมันก็จะแบ่งก๊กแบ่งเหล่าแบ่งพวกแบ่งลูกน้องไอ้ในสมัยนี้ในระยะเวลาสี่เดือนแปดเดือนเนี่ยมันยังพอทนกันอยู่ได้ แล้วถ้าเกิดในสมัยหน้าจริงๆคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วยังมีคุณเนวินคอยกำกับอยู่อย่างนี้ เชื่อผมเลยครับวันหนึ่งจะต้องแตกแล้วก็ต้องแยกจากกัน คุณอนุทินก็จะถือว่าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินก็จะต้องถือว่าเฮ้ยมันเป็นเด็กปั้นฉันเหมือนที่คุณทักษิณเคยถือว่าเฮ้ยเนวินก็ดีอนุทินก็ดีธรรมนัสก็ดีมันเด็กปั้นฉันแต่เห็นไหม วันนี้ เขาไม่ใช่วันนั้นและอนุทินวันนี้ เขาไม่ใช่เด็กในคาถาของเนวินวันนั้นเพราะวันนี้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่ผมประเมินและวิเคราะห์ไว้ ท่านผู้ชม ลองตามดูนะครับมันมีบทเรียนทางการเมืองในลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดแม้แต่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเราก็เห็นกันอยู่หลัดๆเชื่อเหลือเกิน กงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองจะบทขยี้อนุทินกับเนวินต่อไปจะพูดถึงคุณธรรมนัสคุณธรรมนัสเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินในครั้งนี้ จะเห็นได้เลยครับว่านายกอนุทิน กับ บทบาทหรือภาพลักษณ์ของคุณธรรมนัสเนี่ยมันไปคนละเรื่อง คุณอนุทินอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาให้เกียรติคนอื่น เคารพคนอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือใครก็ตาม แต่คุณธรรมนัสเห็นไหม ความที่เป็นคน ใจถึงพึ่งได้เป็นคนจริงจังดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดเลือดพล่านโอ้โหตูมตามเปรี้ยงปร้างกล้าได้กล้าเสีย จนกระทั่งมาเป็นพรรคกล้าธรรมนี่แหละ คือลีลาบทบาทของคุณธรรมนัส อัดข้าราชการก็อัดกันต่อหน้าเวที เดี๋ยวผมจะย้ายคุณ เดี๋ยวผมจะเล่นงานคุณเดี๋ยวชีวิตคุณจะไม่มี เอาละ จะพูดจริงหรือพูดเล่นหรือจะแสดงบทบาทอะไรยังไงก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่า บทบาทอย่างนี้มันต่างกับคุณอนุทินแบบฟ้ากระเหว คนละเรื่องเลย แต่อย่าลืมนะครับว่ามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและมาเป็นรัฐบาลร่วมกัน เมื่อคุณธรรมนัสเสีย หรือข้าราชการไม่พออกพอใจ จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลหรือรัฐมนตรีมันกลางเหลือเกินวะ เห็นเราเป็นอะไรวะเหยียบย่ำยังไงก็ได้จะย้ายอย่างนั้นจะล่ออย่างนี้ ข้าราชการเขาจะรู้สึกยังไง เขาอาจจะต้องไประบายกับใครหรืออาจจะต้องไปพูดถึงหูนายกรัฐมนตรี มันก็จะกลายเป็นเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายรัฐบาลได้ซึ่งเกิดจากเนื้อในของฝ่ายข้าราชการประจำและในทำนองเดียวกันภาพลักษณ์แบบนี้ มันไม่ใช่ภาพลักษณ์ของคุณอนุทิน และคุณอนุทินไม่ได้เป็นแบบนี้ ลึกๆเขาต้องมีความรู้สึกอยู่ในใจ ไอ้จะพูดจะบอกบางทีมันก็อาจจะกินใจกัน ในทำนองเดียวกัน คนอย่างร้อยเอกธรรมนัส นักเลง ภาพเขาเป็นคนนักเลงเป็นคนใจถึง ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ค่อยฟังใครเหมือนกัน แน่นอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็ยังเกรงเกรง แต่หลังจากนั้นไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เกรงใจดูสิพลเอกประวิตร ยังแยกทัพแยกวงกัน อยู่กับพลเอกประยุทธ์ ก็จะฟั่มพลเอกประยุทธ์เหมือนกันอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดๆ คว่ำคุณทักษิณเสียแล้ว และถ้าเกิดคุณอนุทินทำอะไรที่ขัดใจคุณธรรมนัสขึ้นมา <laughs> คิดไหมล่ะว่าคุณธรรมนัสอาจจะล่อซะก็ได้ เพราะเขาก็เคยล่อคนอื่นๆมาแล้วทั้งนั้น ความที่คุณอนุทินเป็นนายกยังไม่มีบารมีอยู่ในตัวแบบปึกๆและยังไม่ได้มีความพร้อมในสัพพะกำลังในทุกๆด้านเหมือนคนอื่นๆแต่ มีคนอย่างคุณเนวิน มีคนอย่างคุณธรรมนัสอยู่ข้างๆและคนอย่างคุณเนวินเคยอยู่กับคนนู้นคนนี้ ก็ล้มคนนู้นคนนี้มาแล้วหลายๆคุณธรรมนัสก็เคยอยู่กับคนโน้นอยู่กับคนนี้และเคยอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดๆก็ล้มคนเหล่านี้มาแล้วทั้งนั้น คนอย่างคุณอนุทิน มีอะไรเท่าคุณทักษิณ มีอะไรเท่าพลเอกประยุทธ์ มีอะไรเท่ากับพลเอกประวิตรและมีอะไรเท่ากับคุณชวนเท่าคุณอภิสิทธิ์วันนี้เราจะเห็นว่า คุณอนุทิน ต้องอาศัยคุณเนวิน คุณเนวินก็ต้องอาศัย คุณอนุทิน และในทำนองเดียวกันคุณอนุทินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณธรรมนัส เพื่อเป็นเสียงให้มีพลังพอ คุณธรรมนัสเองก็ต้องอาศัยภาพของคุณอนุทิน ก็แปลว่า ทั้งสามคนนี้ต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าขาดคนใดคนหนึ่ง มันก็ไม่สามารถจะมาเป็นรัฐบาลได้อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ในทำนองเดียวกันในอนาคต ผมเชื่อว่าสามคนนี้ก็ยังจะเกาะกลุ่มกันต่อไปเพื่อหวังเป็นรัฐบาลในครั้งหน้า แต่อย่าลืมนะ วันนี้อะไรก็ได้ที่คุณอนุทินยอมคุณสองคน แต่ศักดิ์ศรีของความเป็นนายกรัฐมนตรี มีลูกน้องมีพรรคพวกมีตำแหน่งแห่งหน จะทำตัวเป็นลมใต้ปีกคุณทั้งสองอีกต่อไปผมเชื่อว่าคนอย่างคุณอนุทินก็ต้องคิด และถ้าคุณทั้งสองยังทำตัวแบบชนิดที่มองว่าเขาเป็นลูกน้อง เขาก็คงจะไม่ยอมคุณอีกต่อไป คุณก็จะเห็นได้ว่าการเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัย แม้แต่พลเอกประยุทธ์ที่ผ่านไปหลัดๆนี่แหละ พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรในที่สุดก็ต้องแยกกันเดิน เชื่อเหลือเกินว่าคุณอนุทินคุณเนวินคุณธรรมนัส ก็จะเป็นไปในทำนองเหมือนกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก คอยดู หนทางพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์คน เรื่องนี้ ก็รอเถอะครับว่า การเวลาจะพิสูจน์อนุทินเนวินธรรมนัสจะจบลงอย่างไร